สวัสดีค่ะ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาผสมดินไว้ปลูกผักนะคะพอดีเพาะผักคะน้าไว้ เพาะผักคะน้าไว้แต่เราจะผสมดินใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวพอผักคะน้าได้กำหนดลงแปลง เราก็จะปลูกใส่ล้อยาง หรือใส่กระถางก็ได้นะคะแต่เราจะผสมดินไว้ก่อน ถ้าเราซื้อดินถุง มันมาปลูกเลยมันจะไม่งามนะคะ นี่ค่ะ ใช้ดินก้ามปูหรือดิน หรือดินอะไรก็ได้นะคะแต่ว่า แต่นี่ชอบใช้ดินก้ามปูเพราะว่ามันมี ธาตุอาหาร ของใบก้ามปูด้วยนะคะ เนี่ยแล้วทำให้ดินโปร่ง เนี่ย ดินก้ามปู นะคะ นี่ซื้อมาเมื่อวานเก้าถุงร้อย เนี่ยมันจะ มีธาตุอาหาร ของใบก้ามปูถ้าเป็นดินที่ ดินธรรมดาที่เขาผสม แกลบดำนะคะเคยซื้อมาใช้แล้ว มันไม่มันไม่ค่อยมีธาตุอาหารนะคะมันมีแต่แกลบดำกับดิน แล้วก็ปุ๋ยคอกนิดหน่อย ปลูกมันไม่ค่อยงาม อันนี้ดินก้ามปูค่ะเวลาผสมดินแล้วมันจะโปร่งค่ะดินก้ามปูถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีขี้ไก่แก่ หรือใครมีมูลขี้วัวขี้งัวก็ได้นะคะแต่ต้องหมักก่อนนะคะอันนี้หมักมาแล้วนะคะอันนี้เราหมักใส่ จุลินทรีย์หน่อกล้วยไว้ นี่ค่ะ หมักใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วยไว้แล้วเราก็เอาแกบผสมเข้าไปด้วยค่ะ ขี้ไก่แกบมันมาแต่แกบมันน้อยนะคะแต่อันนี้ เราจะมาผสมดินปลูกเราอยากให้มันโปร่งค่ะ อยากให้มันโปร่งนะคะอยากแต่ให้ดินมันโปร่งเราก็ ตอนที่เราหมักขี้ไก่แก่แล้วค่ะ ที่ใส่น้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือใครมีน้ำหมักจุลินทรีย์อะไรก็ได้นะคะ อันนี้ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยกับน้ำหมัก ขี้ปลา น้ำหมักปลานะคะ แล้วก็ หมักเอาไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งให้มันหายร้อนนี่ค่ะ แล้วก็ใส่แกบลงไปด้วย ต้องเป็นแกบเก่านะคะอันนี้พอดีไปเอาที่โรงสีแล้วมันมีแกบเก่าแล้วก็ขนมา อันไหนที่เป็นแกบใหม่เราต้องมาทำให้เป็นแกบเก่าก่อนนะคะ เนี่ย มันจะโปร่งดีค่ะ ดินถุงหนึ่งแล้วก็ไอ เอ่อขี้ไก่แกบหมัก กับแกบนะคะ ถุงนึงเหมือนกันนะคะเพราะว่าลองตวงดูแล้วไอ้นี่ถุงนึงอะเท่ากับกระแป๋งนี้ค่ะ ดินก้ามปูถุงนึงเท่ากับกระป๋องนี้แล้วก็ขี้ไก่แกบ ที่เราหมักเอาไว้เนี่ยค่ะ กระป๋องหนึ่งนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าว ค่ะ ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวก็ พอดีเรามีขี้ไก่แกบเราไม่ต้องเอาถึงส่วนก็ได้ค่ะ เอาประมาณเกือบถึงส่วนนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็เคล้าให้เข้ากันนะคะมันจะทำให้ดินโปร่งดินมีธาตุอาหารเพราะว่าถ้าเราซื้อดินถุงมาปลูกเลยค่ะเคยลองแล้วไม่ไม่งามค่ะ อันนี้หมักอันนี้หมักไว้ได้ถุงหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็จะใส่ถุงเอาไว้พอกล้าของเราได้ที่ ได้ พอกล้าของเราลงปลูกได้ เราก็จะเอาดินนี้นะคะ ไปปลูก เดี๋ยวงามไม่งามยังไง จะได้มาดูกันอีกทีนึงนะคะ แต่คิดว่างามแน่เพราะว่าในนี้ในในดินที่เราหมัก เอ่อขี้ไก่เก็บเราใส่น้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกับน้ำ จุลินทรีย์ น้ำหมักปลานะคะลงไปด้วยนะคะตอนเราหมักขี้ไก่แกบนะคะ มันมีธาตุอาหาร น้ำหมักปลามีธาตุอาหารครบเลยนะคะ เพราะน้ำหมักปลานี่หมักไว้ตั้งปีกว่าแล้วค่ะ นี่ค่ะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันทำทีละน้อยก็ได้ค่ะถ้าทำทีเยอะๆเราจะไม่ไหวแล้วเราจะทำให้เราไม่อยากทำนะคะทำให้เราขี้เกียจไปเลย อันนี้เราจะผสมทีละถุงมันง่าย มันง่ายกว่าการคลุกเคล้านะคะ แล้วเราก็เก็บใส่ถุงเอาไว้เวลาเราจะปลูกเราจะได้ไม่ต้องมานั่งผสมค่ะ จะได้สะดวกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมันจะทำให้ดินโปร่งมีธาตุอาหารครบเห็นไหมคะ ขุยมะพร้าวมันจะทำให้ช่วยอุ้มน้ำค่ะเนี่ย แกบมันก็จะทำให้ดินโปร่ง แต่ถ้าใครไม่มีแกบก็ต้องใส่ขุยมะพร้าว ลงไปเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้างั้นดินมันจะแน่นเคยซื้อดินมาปลูกเลยอ่ะดินแน่นมากค่ะ แล้วก็พืชก็ไม่เจริญเติบโตค่ะ ก็ลองผิดลองถูกค่ะตอนนี้ก็เริ่มแบบ พอไปได้แล้วค่ะ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ถุงเก็บไว้เวลาเราจะปลูกก็เอามาปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่ไว้ก่อนนะคะ ผสมทีละถุงนะคะ จะได้ไม่เหนื่อย เราทำเองได้ บางทีเราจะใช้ แฟนเขาก็มีหน้าที่ต้องทำอย่างอื่น อันไหนเราทำได้เราก็ต้องทำนะคะ นี่ค่ะ ก็ผสมเอาไว้ เดี๋ยวพอกล้าของเรา ใช้ได้แล้ว ได้กำหนดเวลาลงแปลงเราก็จะเอา ปลูกใส่ล้อยางค่ะ มันดูแลง่าย พอดีเรามีล้อยางอยู่ หรือปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะ ปลูกใส่ทั้งกระถางทั้งล้อยาง ถ้าล้อยางไม่พอก็ใส่กระถาง ดินโปร่งดีมากเลยค่ะ บางคนเขาก็เอามาหมักแล้วก็ใส่น้ำจุลินทรีย์ทีหลัง แต่อันนี้ขี้ไก่แกบเราใส่น้ำจุลินทรีย์ไว้แล้วนะคะ เราก็เอามาหมักเลย เอามารวมกันเลย จะง่าย เนี่ย ผสมให้เข้ากัน เราก็ทำ ทีละน้อยๆ มันจะได้ไม่ไม่หนักแรงนะคะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวยังเหลืออีกหลายถุงเราจะทำให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา แล้วก็เราก็เดี๋ยวเรามาติดตาม เวลาเราจะปลูก ผักคะน้าที่เราเพาะเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมา ทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาดูตอนปลูกผักคะน้านะคะ